สวัสดีครับนักเรียนทุกคน และก็สวัสดีอาวีด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับครูวันชัยนะครับ
สวัสดีครับคุณครู และสวัสดีเพื่อนๆด้วยครับ
ครับ จากวิดีโอที่แล้วนะครับ นักเรียนและก็อาวีนะครับ ก็ได้ฝึกทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซไปแล้วนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ ครูก็จะพานักเรียนนะครับ และก็อาวีนะครับ มาฝึกและก็อธิบายทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลาครับ อ่า เอ ครูสังเกตเห็นว่าบนโต๊ะเนี่ยมีขวดน้ำของใครวางอยู่นะ แล้วก็ในขวดก็มีน้ำอยู่ด้วยเนี่ย
ขวดน้ำของอาวี่เองครับ อาวี่ดื่มน้ำไปจากขวดไปบ้างแล้วครับ อาวี่ต้องเอาไปเติมน้ำเพิ่มแล้วล่ะครับ
ดีเลยครับอาวี่ นักเรียนนะครับ และก็อาวี่รู้ไหมครับว่าการบอกความสัมพันธ์ของพื้นที่ที่น้ำครอบครองเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยเรียกว่าทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ใดครับ ตอบได้ไหมเอ่ย อาวี่ล่ะครับ
เอ อาวี่ไม่แน่ใจเลยล่ะครับ
อาวี่ตอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ นักเรียนก็เช่นกันนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องนี้ในวิดีโอนี้กันครับ หลังจากที่ตอนท้ายของวิดีโอนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งครับ กิจกรรมนี้มีชื่อว่า ความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลาเป็นอย่างไรครับ ต่อมาเรามาดูจุดประสงค์ของกิจกรรมในหัวข้อทำเป็นคิดเป็นครับ ครูจะให้เวลานักเรียนนะครับ และก็อาวีนะครับ อ่านจุดประสงค์ของกิจกรรมสักครู่นะครับ อ่านจบแล้วครูจะมีคำถามครับ นักเรียนอ่านจบแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาลองตอบคำถามเพื่อตรวจสอบความเข้าใจเกี่ยวกับจุดประสงค์ของกิจกรรมนี้กันสักนิดนะครับ ในกิจกรรมนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้เรื่องอะไรครับ ตอบได้ไหมเอ่ย อาวีล่ะครับ
เรียนเรื่องทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลาครับ
ถูกต้องครับอาวี คำถามข้อต่อมานะครับ นักเรียนจะได้เรียนรู้ด้วยวิธีใดครับ
การฝึกทักษะครับ
เก่งมากครับอาวีถูกต้องครับ แล้วเมื่อเรียนแล้วเนี่ยนะครับ นักเรียนจะสามารถทำอะไรได้บ้างครับ
ได้ฝึกและอธิบายทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลาครับ
เยี่ยมเลยอาวีถูกต้องครับ เอาละครับ สำหรับรายการวัสดุอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในกิจกรรมนี้นะครับ มีดังต่อไปนี้ครับ เอาละครับ ในช่วงนี้นะครับ ครูจะให้นักเรียนและก็อาวีนะครับ อ่านวิธีทำกิจกรรมในทำอย่างไรนะครับ ครูแสดงไว้บนหน้าจอแบบนี้นะครับ นักเรียนอย่าลืมทำความเข้าใจไปด้วยนะครับ และก็ดูว่าในแต่ละขั้นนะครับ นักเรียนต้องใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรนะครับ นักเรียนสามารถกดพักวิดีโอไว้ก่อนนะครับ เพื่ออ่านนะครับ และหลังจากที่อ่านจบแล้วก็กดเล่นวิดีโอได้นะครับ อ่า เดี๋ยวหลังจากที่อ่านจบนะครับ ครูจะมีคำถามมาถามนักเรียนครับ เอาละครับ นักเรียนน่าจะอ่านจบแล้วนะครับ งั้นลองสรุปให้ครูฟังได้ไหมครับว่าในทำอย่างไร นักเรียนต้องทำอะไรบ้างครับ ครับ นักเรียนพอจะสรุปได้ไหมครับ อาวีล่ะครับ
อาวี่อะจำได้เฉพาะข้อแรกอะครับไวรินน้ำลงในจานจนเต็มก้นจาน
เก่งมากเลยอาวีพยายามสู้ต่อไปนะครับ จำวิธีทำกิจกรรมในข้อที่เหลือไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับนักเรียน งั้นในช่วงนี้เรามาทบทวนวิธีทำกิจกรรมกันอีกครั้งดีไหมครับ
ดีเลยครับ
หลังจากที่รินน้ำลงไปจนเต็มก้นจาน นักเรียนและก็อาวี่ต้องทำอะไรต่อไปครับ
อ๋อ อาวี่จำได้ละครับ ต้องวางลูกอมเคลือบสีไว้บริเวณใดบริเวณหนึ่งของจานครับ
เก่งมากครับอาวี่ถูกต้องนะครับ สำหรับลูกอมเคลือบสีนะครับ นักเรียนนะครับและก็อาวี่ครับ สามารถใช้ลูกอมสีอะไรก็ได้นะครับ ในกิจกรรมนี้อาวี่ใช้ลูกอมสีอะไรเอ่ย
อาวี่จะใช้ลูกอมเคลือบสี สีแดงครับ
ได้เลยครับ หลังจากที่วางลูกอมเคลือบสีไว้แล้ว นักเรียนและก็อาวี่ต้องทำอะไรต่อไปครับ ตอบได้ไหมเอ่ย อาวี่แล้วครับ
ต้องสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในจานทุกๆหนึ่งนาทีจนครบห้านาทีครับ
ถูกต้องครับอาวี่ นักเรียนคิดว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างครับ เมื่อวางลูกอมเคลือบสีไว้ในจานที่มีน้ำ ตอบได้ไหมเอ่ย อาวี่แล้วครับ
อาวีว่าสีของลูกอมน่าจะปนอยู่ในน้ำและพื้นที่ที่เป็นน้ำสีจะขยายใหญ่ขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปครับ
อืม เป็นคำตอบที่ดีครับอาวี่ งั้นอาวี่นะครับ แล้วก็นักเรียนลองสังเกตดีๆนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เมื่อวางลูกอมเคลือบสีไว้ในจานที่มีน้ำนะครับ การครอบครองพื้นที่ของสีของลูกอมที่อยู่ในน้ำจะเป็นอย่างไรนะครับ เอาละครับนักเรียน ครูคิดว่านักเรียนนะครับ และก็อาวี่นะครับ น่าจะเข้าใจวิธีทำกิจกรรมกันแล้วนะครับ เราไปทำกิจกรรมกันดีไหมครับ นักเรียนสามารถกดพักวิดีโอไว้ก่อนนะครับ เพื่อทำกิจกรรมนะครับ และหลังจากที่ทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะครับ ก็กดเล่นวิดีโอต่อได้เลยนะครับ อย่าลืมบันทึกผลด้วยนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับ เตรียมอุปกรณ์และก็ไปทำกิจกรรมกันเลยครับ เอาละครับ ครูคิดว่านักเรียนนะครับ น่าจะทำกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว รวมถึงบันทึกผลการทำกิจกรรมไปแล้วด้วยนะครับ ผลการสังเกตการเปลี่ยนแปลงของลูกอมเคลือบสีที่อยู่ในจานที่มีน้ำอยู่ที่เวลาต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับนักเรียน ครูและก็อาวี่นะครับ ก็ได้ทำกิจกรรมเช่นเดียวกันครับ ให้นักเรียนสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในวิดีโอนี้นะครับ สังเกตดีๆนะครับ ว่าได้ผลเหมือนหรือแตกต่างกับของนักเรียนหรือไม่อย่างไรนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย นักเรียนได้สังเกตผลการทำกิจกรรมจากวิดีโอแล้วนะครับ เรามาอภิปรายผลร่วมกันดีกว่าครับ ครับ มาดูผลการทำกิจกรรมของอาวีกันดีกว่าครับ จากสิ่งที่อาวีได้บันทึกไว้นะครับ ผลการสังเกตการเปลี่ยนแปลงของลูกอมเคลือบสีในจานที่มีน้ำอยู่เนี่ยนะครับ เมื่อเวลาต่างๆเป็นอย่างไรบ้างครับ
หลังจากวางลูกอมในน้ำสีของลูกอมจะค่อยๆออกมาจากลูกอมและทำให้น้ำรอบๆลูกอมกลายเป็นสีแดงครับ และเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆบริเวณที่เป็นน้ำสีแดงจะเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ
อาวีเก่งมากเลยครับ เมื่อเริ่มต้น สีของลูกอมในน้ำจะไม่ปรากฏให้เห็นใช่ไหมครับ พอเวลาผ่านไปหนึ่งนาที พื้นที่ที่สีของลูกอมครอบครองหรือสเปซของสีจากลูกอมในน้ำจะมีพื้นที่มากขึ้น และพื้นที่ที่สีของลูกอมครอบครองจะมากขึ้นมากขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆครับ และพอเวลาผ่านไปจนครบห้านาที พื้นที่ที่สีของลูกอมครอบครองในน้ำจะมีพื้นที่มากที่สุดครับ นักเรียนได้ผลการสังเกตเหมือนหรือแตกต่างจากของอาวีไหมครับ ครูคิดว่านักเรียนน่าจะได้ผลการสังเกตคล้ายๆกับของอาวีนะครับ เราจะพบว่าเมื่อเวลาผ่านไป สีของลูกอมที่อยู่ในน้ำจะแผ่ขยายพื้นที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หรือสเปซที่สีของลูกอมครอบครองเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไปนั่นเองครับ เป็นอย่างไรบ้างครับนักเรียน กิจกรรมนี้สนุกไหมครับ เอาละครับ เพื่อเป็นการทบทวนกิจกรรมที่ผ่านมานะครับ ว่าพวกเราได้เรียนรู้อะไรไปแล้วบ้างนะครับ ครูจะให้นักเรียนนะครับ และก็อาวีนะครับ ตอบคำถามดังต่อไปนี้ครับ นักเรียนพร้อมที่จะตอบคำถามหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปตอบคำถามกันเลยครับ ครูจะให้เวลาพวกเราสักครู่นะครับ ในการตอบคำถาม อย่าลืมบันทึกคำตอบด้วยนะครับ
นักเรียนสามารถกดพักวิดีโอนะครับ และกดเล่นวิดีโอ เพื่อดูวิดีโอต่อไปเมื่อตอบคำถามเสร็จนะครับ
เอาละครับ นักเรียนและก็อาวีนะครับ น่าจะตอบคำถามกันเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูเฉลยกันทีละข้อดีกว่าครับ คำถามข้อแรกนะครับ เกิดอะไรขึ้นเมื่อวางลูกอมเคลือบสีในจานที่บรรจุน้ำครับ ตอบได้ไหมเอ่ย อ่าอาวีแล้วครับ
น้ำรอบๆลูกอม เปลี่ยนจากใสไม่มีสี เป็นมีสีเหมือนสีที่เคลือบลูกอมไว้ครับ
เก่งมากครับอาวี คำถามข้อต่อไปครับ เมื่อเวลาผ่านไป พื้นที่ของน้ำสีเปลี่ยนแปลงอย่างไรครับ อาวีล่ะครับ
เมื่อเวลาผ่านไป พื้นที่ของน้ำสีจะแผ่ขยายบริเวณเพิ่มขึ้นครับ
ถูกต้องครับอาวี คำถามข้อต่อไปครับ เมื่อเวลาผ่านไป ห้า นาทีนะครับ พื้นที่ของน้ำสีมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรครับ เมื่อเทียบกับเวลา สอง นาทีครับ อาวีตอบได้ไหมครับ
เมื่อเวลาผ่านไป ห้า นาที พื้นที่ของน้ำสีจะเปลี่ยนแปลงไปเมื่อเทียบกับเมื่อเวลา สอง นาทีครับ โดยพื้นที่ของน้ำสีจะแผ่ขยายเพิ่มขึ้นอีกครับ
ถูกต้องครับอาวี คำถามข้อต่อไปครับ
เมื่อเวลาผ่านไปนานกว่า ห้า นาที การครอบครองพื้นที่ของสีจากลูกอมที่อยู่ในน้ำ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรครับ นักเรียนตอบได้ไหมครับ คำตอบก็คือ เมื่อเวลาผ่านไปนานกว่า ห้า นาที การครอบครองพื้นที่ของสีจากลูกอมที่อยู่ในน้ำ จะมีพื้นที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ คำถามข้อต่อไปครับ การเปลี่ยนแปลงพื้นที่ของสีจากลูกอมนะครับ เกี่ยวกับทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลาอย่างไรครับนักเรียน ตอบได้ไหมครับ อ่า อาวีล่ะครับ
ไม่แน่ใจครับ
โอเค ไม่เป็นไรครับ ครับ ถ้าเราสามารถบอกได้ว่า พื้นที่ของสีจากลูกอมที่อยู่ในน้ำนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เมื่อเวลาผ่านไป เราก็ได้ใช้ทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลาครับ เอาละครับ เรามาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ในกิจกรรมนี้กันดีกว่าครับ นักเรียนสามารถสรุปได้ไหมครับ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้คือ เมื่อเวลาผ่านไป สีของลูกอมที่อยู่ในน้ำจะแผ่ขยายพื้นที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ การสังเกตและบอกความสัมพันธ์ของการครอบครองพื้นที่ของสีของลูกอมกับเวลา เป็นการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลา ความสามารถในการพิจารณาถึงความสัมพันธ์ระหว่างการครอบครองพื้นที่ของวัตถุที่เปลี่ยนแปลงไปเทียบกับเวลา จัดเป็นทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลาครับ ครับ ก่อนจะจบกิจกรรมนี้นะครับ นักเรียนยังจำคำถามของครูได้ไหมครับ ที่ถามเกี่ยวกับขวดน้ำของอาวีเมื่อตอนเริ่มต้นวิดีโอครับ เรามาทบทวนคำถามกันดีกว่าครับ ครับคำถามก็คือ การบอกความสัมพันธ์ของพื้นที่ที่น้ำครอบครอง เมื่อเวลาผ่านไป เรียกว่าทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ใดครับ นักเรียนตอบได้ไหมครับ อาวี่ล่ะครับ
เรียกว่าทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลาครับ
เก่งมากครับ ถูกต้องครับ อาวี่ ครับ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ นักเรียนก็ได้ฝึกและก็อธิบายทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลาไปแล้วนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ นักเรียนมีความเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลาหรือเปล่าครับ แล้วก็ นักเรียนก็อย่าลืมนะครับ ลองนึกถึงสถานการณ์ต่างๆ ที่ต้องใช้ทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลานะครับ รวมถึงนักเรียนสามารถนำไปใช้ในการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ได้ด้วยนะครับ เอาละครับ ครูจะให้นักเรียนทบทวนความรู้เกี่ยวกับทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลานะครับ โดยการตอบคำถามฉันรู้อะไรนะครับ นักเรียนสามารถดาวน์โหลดเอกสารมาเพื่อตอบคำถามได้เลยนะครับ ครับ ในวิดีโอถัดไปนะครับ นักเรียนจะได้เรียนรู้กิจกรรมที่มีชื่อว่า สร้างแบบจำลองอธิบายกระบอกปริศนาได้อย่างไรนะครับ ในกิจกรรมนี้นะครับ นักเรียนจะได้ไปเรียนรู้ว่า กระบอกปริศนามีลักษณะอย่างไรนะครับ และเราจะสามารถอธิบายลักษณะที่อยู่ข้างในของกระบอกปริศนาได้อย่างไรนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ แต่ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมนะครับ ครูขอให้นักเรียนเตรียมวัสดุอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบจากกิจกรรมในวิดีโอถัดไปกันนะครับ สำหรับวันนี้ครูและก็อาวี่นะครับ ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะครับ